หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแลงค่ำลงมา แอบแอบเจียดจนา
นะครับมื้อนี้
ร้องยามฟ้า
เรามา จี่หอยที่หาดแร้งนะครับ
ห้องหวนหวน เขียดโมเขียดขาดำ เหมือนหมอลำพากันม่วน เมฆดำลอยปั่นป่วน ฝนตกมาสู่อีสาน
ผีสะเดิดเดี๋ยวจีให้
หมู่ยาตีนกับแจ
แบบโบราณเราเนาะ
ลืมฝนแลเทียตะการ ควายทุยเสียจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคันนา รุ่งแจ้งหกทุ่ม
สิแตกบ่
ตื่นเช้าตรู่รีบออกมา
แตกหรอก
เร่งรุดไถมุดนา ฟ้าเฝ้าน้ำฝน อีสานบ้านของเฮา
ว่าใส่หลายเดี๋ยวลายมันออกเดี๋ยวไฟ
อาชีพ
อืม
มอด
เก่าแต่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไร
อันนี้บ่หอยหยังอะครับ
บ่ได้
เชอรี่
หอยเชอรี่เนาะ
เศร้า
ก็ชื่อฝรั่งเลยนี่
อืม
เชอรี่
มวนเอ้ย โอโอ ฮะโอโอนอฮะโอโอนอฮะโอโอนอโอนอโอนอ
จิ้มจิ้มจิ้มน้ำพริก
มวนเอ้ยมวนเสียงกลมร้อง
เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
อกอก
คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
กล่อมลำเนา
อ้าวร้อนอะไรเดี๋ยว
ผักแบก ผักกระเดา
รสชาติครับ
ผักกระโดนและผักอีหิน
สิบค่ะ สิบเต็มสิบ
โอ้เต็มสิบ
ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามี
เต็มสิบว่าซั่น มันอร่อยตรงไหนครับ
ทุก
ของกิน
ทุกตรงค่ะ
ฝนแรงแห่งแผ่นดิน เหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่านิ่งคาย นับวันสิกลับกายบ่าวสาวไหลเข้าเมือง
ได้อารมณ์ได้บรรยากาศ แดดนึกว่าโอ๊ยฝรั่งมาฝรั่งมักแดด
เสียงแคนกล่อมเสียง ทุ่งทุ่ง
บ่มากหลายไอ้ไม่ไหวแล้วฮ้อน
เสียงแคนกล่อมเสียงซอ
ขนาดตากแดดซุมื้อ
อ่อนแล้วโอ้ อ่อนแล้วแล้วโอมาเด้อมาซอยกันโก อีสานโน บ้านของเฮา